มัคคุเทศก์นำเที่ยวผิดกฎหมายหรือว่าไกด์เถื่อนกำลังสร้างปัญหาให้กับวงการการท่องเที่ยวของไทยค่ะเพราะว่าถือเป็นการแย่งงานแล้วก็อาชีพของคนในประเทศซึ่งรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจออกมาตรการปราบปรามและผลักดันส่งกลับประเทศทั้งหมดหากพบการกระทำความผิดนอกจากนี้นะคะก็ยังเร่งแก้ไขปัญหาระยะยาวด้วยการสนับสนุนให้สถาบันการศึกษาต้องผลิตมัคคุเทศก์เพิ่มขึ้นเพื่อรองรับการเติบโตของการท่องเที่ยวในอนาคตติดตามจากรายงานค่ะ
จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่หลั่งไหลมาเที่ยวในประเทศหลายล้านคนในช่วงที่ผ่านมาสะท้อนถึงภาพการเติบโตของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและบริการได้เป็นอย่างดีพร้อมกับการสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะมัคคุเทศก์หรือไกด์นำเที่ยวกลุ่มต่างๆที่ได้รับอานิสงส์จากการเติบโตด้านการท่องเที่ยวของไทยทำให้กลุ่มคนบางกลุ่มทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติฉวยโอกาสหาผลประโยชน์ด้วยการเป็นไกด์เถื่อน เพื่อเป็นการป้องปรามไม่ให้เกิดการกระทำผิดปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ออกมาตรการอย่างเข้มงวดเพื่อลดปัญหาและผลกระทบที่ตามมานั่นคือการร่วมมือกันของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวร่วมกันผลักดันไกด์เถื่อนผิดกฎหมายกลับประเทศพร้อมทั้งขึ้นบัญชีดำไม่ให้กลับเข้ามาสู่ประเทศไทยได้อีกหากคนนั้นเป็นชาวต่างชาติ
ผมกับทางตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยได้คุยกันอยู่ตลอดเวลาว่าเราเอ่อเราเรารักษากฎหมายนะครับเอ่อถ้าเกิดมีเถื่อนขึ้นมาเนี่ยก็ต้องประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น สำนักตรวจคนเข้าเมืองนะครับอาจจะต้องถึงขั้นส่งตัวกลับในประเทศกลับไปเลยนะครับถ้าเกิดจับครั้งแรกอาจจะตักเตือนนะครับครั้งที่สองเอ่ออาจจะต้องขึ้นบัญชีดำแล้วก็ส่งตัวกลับทันทีเลยนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่เราต้องรักษากฎหมายอยู่แล้วนะครับ ที่ผ่านมานี่มันอาจจะมีบางโครงการที่เป็นโครงการที่เรา สร้างขึ้นมาเองเช่นโครงการผู้ประสานงาน มัคคุเทศก์ภาษาเกาหลีเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรเพราะว่าเราเอา คนสัญชาติเกาหลีเนี่ยเข้ามาทำหน้าที่เป็นแค่ผู้ประสานงานนั่งบนรถทัวร์เนี่ยนะครับ ขณะนี้กำลังจะหมดอายุไปแล้วเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะเป็นเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายนะครับเราก็คงจะไม่ต่ออายุโครงการนี้แล้วนะครับแล้วคำว่าผู้ประสานงานเนี่ยณขณะนี้ก็คงจะ ไม่มีในสารระบบของมัคคุเทศก์ไทยแล้วนะครับ
จากข้อมูลกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาปัจจุบันพบว่ามีมัคคุเทศก์ขึ้นทะเบียนกับกรมการท่องเที่ยว เจ็ดหมื่นหกร้อยห้าสิบห้า คนแบ่งเป็นมัคคุเทศก์ทั่วไป สี่หมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบ คนและมัคคุเทศก์เฉพาะพื้นที่ หนึ่งหมื่นเก้า พันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน ซึ่งยังไม่เพียงพอที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเดินทางมาเที่ยว การสนับสนุนให้สถาบันการศึกษาผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความเข้าใจการท่องเที่ยว ถือเป็นทางออกและการแก้ปัญหาระยะยาวได้อีกทางหนึ่งที่รัฐกำลังเร่งผลักดันและส่งเสริมในขณะนี้
ขณะนี้เรามีอยู่แค่นี้ มันมีแกลบอยู่ตรงนี้นะครับทางสมาคมมัคคุเทศก์เนี่ยจะส่งรายชื่อ ให้เรา ได้ไหมนะครับ ในจำนวนที่ยังต้องการเพิ่มเติมเนี่ยนะครับซึ่งทางสมาคมมัคคุเทศก์ก็รับปากว่าจะจะส่งรายชื่อมานะครับเมื่อส่งรายชื่อมาเราก็จะต้องดูที่ว่า บุคคลที่ส่งมานี้เนี่ยมันมี ความสามารถทางด้านภาษาความสามารถทางด้านมัคคุเทศก์ เพียงพอหรือไม่นะครับถ้าเกิดไม่เพียงพอก็เป็นหน้าที่ที่ ภาครัฐเนี่ยคือกรมการท่องเที่ยวเนี่ยต้อง จัดฝึกอบรมนะครับจัดพัฒนาคุณภาพของมัคคุเทศก์เหล่านี้ให้มันสามารถตอบสนองความต้องการในภาคธุรกิจได้นะครับ
ปัจจุบันพบว่าประเทศไทยมีไกด์เถื่อนประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน คนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งสมาพันธ์สมาคมมัคคุเทศก์อาชีพแห่งประเทศไทยมีความกังวลว่าหากในอนาคตยังไม่สามารถแก้ไขได้จะทำให้ไกด์เถื่อนเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายืนยันว่าจากการประเมินเบื้องต้นยังมีผลกระทบไม่มากนักแต่ในระยะยาวเพื่อไม่ให้เป็นปัญหาจะต้องมีการปราบปรามให้หมดสิ้นให้ได้ ซึ่งปัญหาหลักของการเป็นช่องว่างให้ไกด์เถื่อนชาวต่างชาตินี้เข้ามาแอบแฝงหากินในประเทศได้นั่นก็คือภาษาที่สามทั้งจีนเกาหลีญี่ปุ่นที่ไกด์คนไทยยังมีไม่เพียงพอต่อความต้องการรองรับทั้งหมดโดยไทยจะต้องเร่งผลิตบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถให้ได้เพื่อมารองรับปัญหาการขาดแคลนไกด์และอุดช่องโหว่ที่จะให้ไกด์เถื่อนเหล่านี้แอบแฝงเข้ามาทำมาหากิน